คักหลายแท้น้อแม่คุณเอ้ย นี่คุณแม่ดีเด่นทั้งสองท่านเลย แม่กำไรกับแม่ขันเงิน โอ้ย ดู เออ งามหลาย งามหลาย ไม่มีใครรับรางวัลนี้ได้เลย เออ บ่มีผู้ใดได้รางวัลเลย มีแม่ขันได้ผู้เดียวมื้อนี้ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ แม่พัชรี นี่เอามงกุฎคุณแม่ดีเด่นมาให้นะครับ นี่ใส่รอเพื่อนสาว เออ คืองามแท้ละบาดนี่ เอ้ย แม่คุณขนุนบักหมี่
ของไปแค่เพื่อนสาวเลยนี่จริงเลย เดี๋ยวเบิ่งไว้ติดต่อให้
นี่ครับ แม่พัชรีมามอบครับ มงกุฎให้กับคุณแม่ดีเด่น ให้กับแม่ขัน ตอนนี้แม่กำไร แม่กำไรใส่รอเพื่อนเลย <laughs> ยืนหลับตาเซยมัง โอ้ยเนาะ ยืนหลับตาหายใจหน่อยเด้อ กำไร ยืนหลับตานะ อย่าลืมหายใจนะ <laughs> ทดสอบ ทดสอบนะฮะ ทดสอบ เอาขึ้นเทิงๆ เอาขึ้นเทิงๆ
เอาขึ้นใส่หูพี่ตัว
กกหูพุ้น
ขึ้นกกหูเลย หมุนเอานั่นแม่ยาย หมุนเอา
เมื่อแล้วเขาสิบ่ให้เจ้าใส่
มาแล้ว มาแล้ว มารับมอบแล้ว คุณแม่ดีเด่น แม่ขันของเรามาแล้วครับ นี่มารับมอบ รับมอบ วันนี้มาใส่ชุดครับ ยังไม่เสร็จสรรพเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ
เอาใส่ซะแน่ รางวัลมงกุฎแม่ดีเด่นท่านแม่ท่านบอกให้แม่
เออ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกำไรเดี๋ยว
จะเพิ่มหลายทอ
เต้นก็เต้นโชว์กัน
ใส่เอา เดี๋ยวจังได ว่าจะใส่หูให้ ย่างเขาน้ำบานเนี่ย น่ารักน่ารักเนี่ยไปติดโป้งเห็นเป็นหูที่บอลนี่แม่ค่ะเห็นเป็นหูที่บอล เป็นยังก็ได้เป็นแบบว่านี่แหละก็เอากล้องไปใส่หูเห็นมันตะเปาะวันน่ะเป็นพอใส่ใส่ยังไง
ครับมาแล้วครับ
พอใส่
มาแล้วครับ
ใส่ละตุ้มหู
นี่ใส่เต็มยศแล้วโอ้ยหลุดแล้ว
ใส่กระบอกไปแทนสั่นดอกใส่ที่โค้งมากโค้งมาก เออ ใส่ได้โค้งได้
เปิดหน้าไหมเนี่ยเปิดหน้าไหม
ใส่โค้งเลย
โค้งดูใส่เป็นโค้งดูมันจะงามกว่า นั่นแหละเอาขึ้นไปเลยขึ้นไปตรงหน้าผากข้างน่ะ
เออ
ตั้ง
ตั้งตั้งตั้งโบ
บ่เอา
เออนั่นแหละนั่นแหละ
บ่ได้บ่งามมาเบิ่ง
โอ้ย
แต่งานน้ำบาดก็จะดีว่า
เดี๋ยวไม่ขานน้อย ไม่ขานน้อย
โอ้ดีหัว
โอ้
เอาป้าป้าเอา
กินสายกินครับ ลองชุดครับแล้วลองชุด คุณแม่ดีเด่นแห่งประเทศไทยนะครับ โอ้โหได้รับสายตะพายคุณแม่ดีเด่นแห่งประเทศไทยแล้ว
ใส่นี่นะ
รับมอบ
แม่ขันไปรับ
คุณแม่
ใส่นั่งดู
พัชรีนะ ท่านเอามาให้นะฮะโอ้โหดูครับมงกุฎสวยงามมาก เออคือเลิศแทละคาแม่ขัน เอ้ยคุณแม่เอ้ย
แม่พาเทศมงกุฎคุณแม่ดีเด่นมาให้แม่ค่ะ
อู้คักหลาย
รับรางวัลไปเลยจ้า
โอ้โห
ใส่ตุ่มหูใส่ตุ่มหู
ตุ้ม
ไหนไหนไหน
ตุ้มหูตุ้มหูตุ้มหูแม่กำไรยืมไปใส่ก่อนดู นี่เขารักกันรักกันรักกันโอ้โหดูรักกันมาก
ว่าแต่แม่กำไรอยู่นะโอ้มาตะเจออย่างว่าสัตว์
นี่ครับ รักกันมากดูครับแบ่งกันใช้แบ่งกันใส่โอ้คักหลายแท้เนาะแม่คุณเอ้ย นี่คุณแม่ดีเด่นทั้งสองท่านเลยแม่กำไรกับแม่ขันเงิน โอ้ยดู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  คักหลายแท้เนาะ สุดยอด สุดยอด แบ่งกันใช้ด้วย นี่มีกันแบ่งกันใช้ด้วย
แม่เหลือนเหลือนกลัว
ไหนไหนไหนคุณลูกคุณลูกมานี่หน่อย คุณแม่มารับรางวัลแล้วคุณลูกมาหาคุณแม่หน่อย เออ เออเออเออยังคือฝ้าวแถดอกเว้ย
มาเข้ากลางเร็วคุณแม่ดีแล้วรางวัลเร็ว
เอ อ
เอาเข้ากลางเข้ากลางแม่ เข้ากลางเข้ากลางยืนเข้ากลางแม่เลย ยืนเข้ากลางโอ้ยหยาดปากแม่ขันแล้วโอ
เอ้ยเอ้ย้เอ้ยเอ้ยขอกินขอกินขอกิน
ย เออ เอาตะวันมอบแหวนให้แม่พ่อให้แม่
คุณแม่คุณแม่ จับเอาเลยคุณแม่
เอาไห่บ่ล่ะ
ได้ของขวัญให้แม่ด้วย ให้แม่พนิดาด้วย เอ
ขอบคุณครับก็แล้วขอบคุณ
อ
ขอบคุณค่ะคุณแม่
ครับเสียง
รอๆหน่อยเจ๊
เกลียดจะนาน้อย
เขียนที่หน้าหน่อย
เกลียดจะนาน้อย เอ้ยเอ้ย นี่ คักแท้หนอ เออ งามหลายงามหลาย ไม่มีใครรับรางวัลนี้ได้เลย เออ บ่มีผู้ใดได้รางวัลเลย มีแม่ขันได้ผู้เดียวมื้อเนี่ย <laughs> คุณแม่ โอ้เดี๋ยวจะทำให้อีกอยู่ว่าสั้นว่า เออดูครับสวยงามจริงๆครับแม่ขัน เอาตามเข้าไปยังอีก โอ้โหนี่มันเลิศมากเลยนะครับเลิศมาก สุดยอดจริงๆครับสุดยอดจริงๆนี่ครับคุณแม่สองคุณแม่ คุณแม่คนหนึ่ง ได้โบ ทัดใบหู อีกคุณแม่ได้สายสะพายนะครับแม่ขันแล้วก็ มงกุฎด้วยนี่ ได้มงกุฎด้วยนะครับนี่แม่ขัน ทำไมน่ารักจังเลยอ่ะแม่ขัน น่ารักเกินไปไหม โอ้โห สุดๆ นี่ครับ รางวัลแห่งคุณแม่ดีเด่นแห่งประเทศไทย แม่ขันได้รับไป1ชุดนะครับ ก็ฝาก เข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ขันเงินของเราด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเด้อเพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆเราจะได้ไม่พลาดกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้คุณแม่ดีเด่นแห่งประเทศไทยขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า